โอเคนะครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ทุกท่านเลย รบกวนนิดนึงนะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ Deep Success Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมีทริคดีๆมาสอนนั่นก็คือการรอดพ้นจาก Enderman ตอนกลางคืนนะครับ ก็คือแบบยังไงอะ แบบเวลาเราจ้องตามันอย่างเงี้ยจะไปไหนวะ เวลาผมจ้องตามันหนีใช่ไหมครับ มันจะหนีอะไรกันนักกันหนา สมมติผมจ้องตา อย่าหนีตาดิเฮ้ย นะ แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตให้มันจ้องตาผมแป๊บหนึ่งนะครับ แบบเวลาเราจ้องตามันอย่างนี้ นะเห็นไหมครับ ผมจ้องตาคุณอยู่ เอาไปไหนแล้วอ่ะ ไหนไหน นี่อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย what เห็นไหม เห็นไหม เสียเวลาว่ะ แม่งไม่ตีสักทีนะ เฮ้ย เห็นไหม โจมตีสิ นี่ จ้องแล้วไง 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 เห็นไหมครับ มันก็จะมาตีเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ สมมุติเนี่ยคือถ้าเราจ้องตามันอย่างนี้ มันจะมาตีเรา ให้เราเนี่ยครับใส่พัมกินเลยนะครับ นี่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะไรก็ยังไงก็ตามนะครับ แบบอยู่บ้านเพื่อนอะไรอย่างนี้ เล่น มันก็จะไม่มีทางตีเราแน่นอนครับ confirm เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนด้วยนะครับ แล้วมี trick ใหม่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ บ๊ายบาย